ครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ที่ยี่สิบมกกุมกุมภาหกห้าครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ มีควายแม่สาวน้อยนะครับมาฝากพี่น้องบ้านเฮาด้วยครับเด้อนะครับ วิทย์ภูเขียวสีเบิ้งหน่วยการจักหน่อยนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ เบิ้งหน่วยการเบิ้งท้ายเบิ้งหางครับผมนะครับนมสีเต้าครับผมนะครับ ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ประมาณร้อยยี่สิบห้าครับผมนะครับ แต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันน้ำต่ำไว้ว่าร้อยยี่สิบสามครับผมนะครับตีต่ำไว้ครับผมนะครับ กล้วยแข้งขาดีนะครับแข้งขาดีเล็บดีบ่มีตำหนิครับผมนะครับ ขาตัวหางดอกก็บ่มีนะครับหน้าเขาก็ดีครับผมนะครับ ราคาหมื่นนะครับต่ำแสนนะครับ ผู้ใดมีทุนหน่อยๆก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ครับผมนะครับ อ่ะวิทย์ภูเขียวสิเบิ่งหน่วยการจักหน่อยเบิ่งรายละเอียดรอบตัวจักหน่อยครับผมนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ เบิ่งหน่วยการเบิ่งหยังแล้วนะครับ เป็นควายเบิ่งง่ายเด้อครับเด้อควายเกี้ยงนะครับควายผิวเกี้ยงผิวดีนะครับ แต่เขาสิออกจากหางแซมจักหน่อยครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิบอกตำหนิว่าหางแซมนิดหน่อยครับผมนะครับ แต่บ่เป็นหางดอกนะครับเด้อเป็นหางแซมนิดหน่อยครับผมนะครับ อ่านะครับ วิทย์ภูเขียวเว้ามาพอสมควรแล้วครับผมนะครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าวิทย์ภูเขียวตีประกันต่ำๆไว้ว่าประมาณร้อยยี่สิบสามครับผมนะครับ ประมาณนี้ครับผมควายมันบ่นิ่ง นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคานะครับห้าหมื่นนะครับสามพันบาทครับผมนะครับ ห้าหมื่นสามพันบาท สำหรับผู้สนใจนะครับ ในสินค้าเฮาแล้วเห็นสินค้าเฮาแล้วอย่าซ่าเด้อครับเด้อนะครับ ถ้าซ่าของดีๆจังซี่อาจสิบ่ได้เป็นเจ้าของผู้อื่นออกไปก่อนอาจสิเสียดายครับผมนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวกับศูนย์เก้าสี่นะครับ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ อ่ะราคาตามแสนครับผมนะครับ ราคาตามแสน ผู้ใดมีทุนหน่อยๆหาควายไปเลี้ยงก็เชิญทางนี้ได้ครับผมนะครับ ผู้เขียวมีสินค้า ราคาตามแสนมาฝากพี่น้องบ้านเฮาครับผมนะครับ อาสำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับว่ามีอย่างไรนะครับฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ งามเด้อเนาะ
เบิ่งเบิ่งค่ายต่ำๆงามนี่
อืม
ค่ายมันดีเด้
สมราคาเลยกล้วย
แม่
กล้วยเกียงกล้วยหมื่นดี
หูความนี้นะ
ครับ
หูหูเหรอ